สวัสดีทุกคนครับผม อ่า วันนี้พี่จะพาทุกคนไปแลกปืนกันดีกว่าทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเลยนะทุกคน ก็ถ้าพี่จำไม่ผิดมันก็มีเยอะนะทุกคน เพื่อนเชิญเข้ามาพอดีเลย โอเค เดี๋ยวพี่จะไปแลก skin ปืนดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนเราจะจะรอนานเนาะ อ่ะแล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยครับทุกคน นี่กิจกรรมใหม่เพิ่งเข้ามาเพียบเลยนะครับ นี่เห็นไหมกิจกรรมใหม่เพียบ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปแลก skin ปืนตัวนี้เลยนะ คือทั้งหมดเนี้ยพี่ใช้แบบของฟรีแบบแลกหมดเลยนะทุกคน เนี่ยใบเนี้ยพี่ก็ใช้ของฟรีเหรียญฟรีพวกเนี้ยพี่ก็สะสมไว้แล้วก็แลก โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราเอาอันนี้เลยเจ็ดลูกแก้ว เรามียี่สิบกว่าเราไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับเหรียญฟรีเนาะทำให้พี่ได้รับ อ่า อันนี้นะ ขาดอีกแค่อันเดียวพี่จะได้อันนี้แล้ว เดี๋ยวเรารอของฟรีดีกว่าทุกคน ตอนนี้พี่มีหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวถ้าร้อยพี่สุ่มได้หนึ่งหนึ่งอัน เดี๋ยวพี่จะรอตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวพี่จะมาแลกให้ดูเนาะทุกคน แต่ตอนนี้พี่ก็แลกไปหนึ่งอันก่อนเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับเหรียญฟรีนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเหรียญฟรีเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้ดูนะว่าพี่สามารถหมุนได้จริงๆ โอเคนะครับ พี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะ อย่าลืมนะครับน้องๆ มาทำกิจกรรมฟรีกันด้วยนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ของฟรีกันนะ นี่กิจกรรมฟรีแบบเยอะมาก นี่โอเคนะครับ พี่เองก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย